ดาวเสาร์จะโคจรสถิตอยู่ในราศีมีนเป็นเวลาประมาณ 2 ปีครึ่งแต่ก็จะมีการโคจรถอยหลังเข้าไปสถิตราศีกุมประมาณ 5 เดือนเศษแล้ว จึงจะโคจรเดินหน้ากลับมาผมจะพยากรณ์แนวโน้มเรื่องราวที่จะเกิดกับบุคคลในแต่ละราศีภายในระยะเวลานี้ส่วนจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดต้องดูองค์ประกอบของพื้นดวงชะตา และดาวจรที่โคจรส่งผลดีด้วยถือว่า เป็นการบอกเตือนให้ใช้สติปัญญา หรือเตรียมการกับการดำเนินชีวิตประจำวันในช่วงเวลาที่ดาวเสาร์สถิตในราศีนี้ สามารถติดตามและแชร์ข้อมูลต่างๆ ของผมได้ครับ ราศีกุมเป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศีนี้มีโอกาสที่จะถูกต้มตุ๋นหรือถูกหลอกลวงท่านอาจจะหลงผิดอะไร ได้ง่ายๆ ชอบหลอกตนเองหรือให้คนอื่นมาหลอกแล้ว จะมีความสุขซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเรื่องเงินทองของท่านอย่างน้อยที่สุดก็มีโอกาสทำเงินหายโดยไม่ได้ตั้งใจรวมไปถึงถูกขโมยหรือโจรกรรมบางท่านก็อาจจะมีเรื่องคดีความต้องขึ้นโรงขึ้นศาลจึงจำเป็น อย่างมากที่ท่านจะต้องมีสติ และรอบคอบให้ถึงที่สุดในช่วงนี้